How do we different animal and plant เขาบอกว่า ข้อหนึ่งนะคำถามข้อหนึ่ง Does it make food on its own? มันทำสร้างอาหารเองได้เปล่า Animal สร้างได้ไหมคะ
Plant.
Animal, yes or no?
No.
And how about plant?
Yes.
Okay, number two, does it need food? มันต้องการ food ไหมคะทั้งสองอย่าง
ทั้งสองอันเลย
Yes. Does it glow? Glow ไหม Which one?
ทั้งสองอันเลย
Ah, very good. Both of them. Does it move freely from one place to other place? เออเออใส่ไว้ใส่ไว้ Good job. Does it move? มัน move freely from one place to another place. ใครที่สามารถ move ได้จาก place ที่หนึ่งไปอีก place? Does it reproduce? มัน reproduce ได้ไหม
Yes.
Plants are autotroph. Autotroph มาอีกแล้ว คือคำว่าอะไรนะที่เราแปลกัน
ผลิตอาหารเองได้
เออผลิตอาหารได้เอง การผลิตอาหารสร้างอาหารของ plant เนี่ยเราเรียกว่าการสังเคราะห์แสงค่ะ ก็คือตัวนี้แหละ photosynthesis เนี่ยแหละเนี่ยอันนี้แปลว่าสังเคราะห์แสงก็คือ make own food ได้ และ plant ก็เป็นยังไง
Immobile.
เขาบอกว่า to carry ต้องใช้ plant เนี่ยต้องการอะไรบ้างเพื่อมาสังเคราะห์แสง อันแรกเป็นสีชมพูอันแรกเลยอะไรเนี่ยหนูรู้จักรูปก็ได้
Water นะ
water มีน้ำใช่ไหมคะ แล้วมีอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยข้างบน
เอิ่มแสง
Sunlight ใช่ไหมคะ โอเค อะไรอีก ใช้อะไรอีก
ไดออกไซด์
ค่ะแล้วก็คลอโรฟิลใช่ไหมคะ
คลอโรฟิล
เก่ง
พืชใบสีเขียว
Animal ทำไมคะ are heterotroph คืออะไร
Animal ผลิตอาหารเองไม่ได้แต่เคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้
ผลิตอาหารเองไม่ได้ใช่แล้ว มันผลิตอาหารเองไม่ได้นะคะ
แต่สามารถไปล่าได้
ต้อง Animal แบ่งออกเป็นสามอย่างค่ะ Herbivore, carnivore and omnivore อ่ะตอบเลย herbivore กินอะไรบ้าง
คอมคอมมิวะ
Herbivore, herbivore, the first one, herbivore.
ฮอร์บิวากินพืช
Carnivore.
กินเนื้ออย่างเดียว กินพืชและเนื้อ
Omnivore. จ้าเก่งมากเลิศมากเลยนี่ไงมาดูสิตัวไหนอะตัวไหนเป็นอะไรอะบอกครูสิ
แกะกินพืช
Crocodile
ครอโคไดล์กินแต่เนื้อ
และ omnivore อะคะ
คอมมิวาหมู
กินอะไรได้บ้าง
กินทั้งเนื้อแล้วก็กินทั้ง
พืชโอเคนี่อันนี้
พืชเอาไว้ลดน้ำหนักเนื้อเอาไว้เพิ่มน้ำหนัก
Unable to move around ก็คือทำไงใครเคลื่อนที่ได้ปะลูก
เป็นที่ได้
ได้ไหม Unable
ไม่ได้
เพราะฉะนั้นมันเลยเรียกมันคืออะไร เอาอันไหนมาใส่ดี
Immobile. The following living thing can make her
Their own.
own food by sunlight for the sun.
อันไหนที่ make own food คือทำอะไรผลิตอะไรได้เอง สร้างอะไรได้เอง
สร้างอาหาร
ได้เองโดยใช้อะไรคะ sunlight คือ แสงอาทิตย์อะตัวไหนคะลูก
เอ่มพืช
พืชอันไหนคือพืช
ชีไม่ใช่
อันสองไม่รู้ใช่ไหมอันสามก็ไม่รู้ใช่ไหมก็ล
ใช่อัน
องดูอันสี่
Vegetable อะ
เออ ใช่ป่ะ
Vegetable ผัก
ใช่ใช่ป่ะ
ใช่ถูกแล้ว